สวัสดีครับ สดๆครับ ของแท้ไก่ฟ้าไอ้นกยูงครับนกยูง โทษทีนกยูงครับ วัดเทพิทักษ์บุญ บุญนวราราม ครับ นี่ครับ ไปวัดจะแท้ครับ ไปวัด พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตา พุทธรัตนังธรรมรัตนัง นี่ครับ เป็นบรมโบราณครับผม ของบรมโบราณ มันข้าวสมัยก่อนครับ เอกวัว อันนี้ก็เครื่องบด เครื่องบดแป้งสมัยโบราณครับ ใส่ข้าวไปครับบดเป็นแป้งมา สมัยโบราณครับบดเป็นแป้ง เห็นบดแป้งนี่ก็เป็นกระเวียน โบราณครับโบราณบรรทุกข้าว นี่แอกสมัยแอกคอใส่คอวัว สมัยก่อนใช้ควายเอาเขาเนี่ยแอก แต่ก่อนใช้ควายเอาเขาแอกใช้ควาย โอ้โหหลายหลาย หลายสิบปีอายุ อันนี้ ปีครับอันนี้ก็เป็น เป็นไงครับเป็น เป็น อันนี้เป็น เป็นเครื่อง ไอ้มะพร้าวครับ บดมะพร้าวสมัย บดมะพร้าวครับผมมี สายพานดึง สายพานดึงครับบดมะพร้าว มะพร้าวเป็นอันนั้นเล็กๆครับ เป็นตะปูเล็กๆสมัยก่อน ยังมีหลงเหลืออยู่ครับมีสายพานดึง บางทีอาจจะใช้มือแต่ก่อนครับใช้มือเอาก็มีครับ อันนี้ก็ ทุกข้าวครับ ข้าวตะกร้อ ตะกร้อใหญ่บรรทุกข้าวครับ ข้าวโอ้มีไก่ ไก่ป่าด้วยครับไก่ป่าแล้วก็มีนกยูงนะไก่ป่า มีนกยูง ไก่ป่าก็มีนกยูง ก็มีกระรอกกระรอก มีกระรอก เป็นธรรมชาติจริงๆครับที่นี่เป็นธรรมชาติมาก เป็นป่าธรรมชาติมากครับผม มีกระรอกให้เห็น กระรอกตัวเล็กตัวกระรอกขาวครับเป็นธรรมชาติ มันก็นกยูง ของแท้ครับของแท้ ของแท้ นกยูงของแท้เลยครับนกของแท้เลยครับ ธงสะบัดเร็วครับโอ้ธง ธงสะบัดเร็วครับผม ผู้ศาสนา ครับ นกแท้ๆครับ นะครับ ของแท้เลยของแท้เลยกุ๊ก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  นกยูงนกยูง นกยูงรำแพนถ้าใครไม่เคยเข้ามาก็ แวะมาครับที่วัด นี่ครับอยู่แถวหางดงสระบุรี อยู่ปากช่อง หางดงสระบุรีครับผม วัดเทพพิทักษ์บุญญนารามจังหวัดนครราชสีมาอ๋อเป็นวัดนครราชสีมา ของเขตนครราชสีมาครับผมนึกว่าเป็นของจังหวัดสระบุรี ครับเยอะครับมีเยอะ ครับ ครับผมสวัสดีครับ จุงกะ แชนแนล ครับอย่าลืมครับ